สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวมาม่าหม่าล่านะครับครับ ครับถ้วยร้อนนะครับ แบบไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะครับ ต้มแบบไม่ใช้น้ำร้อนนะครับ แล้วเรามาดูเลยนะครับเราแกะกล่องมาดูนะครับ วันนี้เราจะต้มใส่ไข่นะครับกับใส่ผักด้วยนะครับ ดูที่ว่ามันจะสุกหรือเปล่านะครับ ไข่กับผักที่เราจะต้มลงไปนะครับ แล้วก็มาแกะกันเลยนะครับ มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง ผมก็เพิ่งเคยนี้ครั้งแรกนะครับนี่มีฉลากนะครับ โอ้ข้างในมีเครื่องนะครับ มีเครื่อง แล้วก็มี เหมือนเห็ดหูหนูครับ แต่เป็นเห็ดหูหนูแห้ง แล้วก็มีมาม่านะครับ นี่ครับซองทำความร้อนของเรา เออมันน่าจะแกะต้องแกะออกนะ ถ้าผมเดาไม่ผิด แต่ขั้นแรกนะครับ เราเราต้อง เอาไข่ของเราใส่ไปก่อน ไข่ของเราใส่ล่างสุดเลยนะครับผมเพราะอ่าไข่น่าจะสุกยาก เสร็จแล้วนะครับใส่มาม่าลงไปนะครับ นี่ผมก็อยู่กับลูกชายเหมือนเดิมนะครับผม ลูกชายจอมป่วน โหดูเส้นมาม่าให้น้อยมากเลยนะครับ เท่ากับมาม่าห่อละหกบาทอะ ไข่เสร็จแล้วใส่เห็ดหูหนูเราลงไปนะครับ อืมอืม อันนี้เป็นมาม่ารสหม่าล่านะครับผม แล้วก็ใส่ผักของเราลงไปนะครับ ผักไม่ต้องเยอะหรอกผมดูทรงแล้ว ผักที่เราใส่ก็เป็นผักบุ้งนะครับ ใส่ประมาณนี้พอแล้ว ถ้วยมันไม่เป็นใจเท่าไหร่ เล็ก อันนี้ก็เป็นผงหม่าล่านะครับ ผงหม่าล่าเครื่องของเขาแหละ ใส่ลงไปเลยครับ โอ้โห กลิ่นแบบ หอมอยู่นะครับ จะได้เครื่องประมาณเท่านี้ เสร็จแล้วนะครับ เราจะใส่น้ำลงไป ใส่น้ำเปล่าลงมาในถ้วยเลยนะครับ ชอบ ชอบเยอะ ชอบน้ำเยอะก็ใส่เยอะนะครับ แต่ผมจะใส่ประมาณนี้ ไม่ต้องใส่เยอะมาก เผื่อเกิดมันเดือดด้วยครับ ส่วนอย่างนี้อันตรายนะครับ อย่าอยู่ใกล้เด็กนะครับ มันเป็นปฏิกิริยาเคมีที่ทำความร้อน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร รู้แต่ว่าถ้าโดนน้ำแล้วมันจะร้อน ซองเป็นไงครับ คล้ายๆผงกันชื้นอะแต่ไม่ใช่นะเราใส่ลงไปข้างล่างครับ ใส่ลงไปข้างล่างหม้ออย่างนี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ใส่นี้ลงไป หรือว่าเราจะใส่น้ำก่อน น่าจะใส่น้ำก่อน ผมก็ไม่รู้ว่าใส่น้ำประมาณไหนอะใส่ประมาณนี้ก็แล้วกันครับ แล้วก็ เอาถ้วยของเราลงใส่ลงไปนะครับ พอหลังจากนั้นเราปิดปิดฝานะครับ อ่าเดี๋ยวนี้ เริ่มร้อนแล้วท่านผู้ชมดูสิ แป๊บเดียวเริ่มร้อนแล้วนะครับ ปิดให้มันแน่นเลยครับ มันกลิ่นเหมือนเหม็นไหม้เหมือนคล้ายๆดินปืนเลยครับก็เริ่มเริ่มเดือดนะครับ ทุกคนลองฟังเสียงดู ฟังเสียงดูจะได้ยินเสียงน้ำร้อนเดือด เขาบอกให้รอประมาณสิบถึงสิบห้านาทีนะครับ จะจับดูร้อนนะ ร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีตอนตอนมันเดือดเลยนะครับ เดือดปุ๊บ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 เลยผมจะเปิดให้ดู โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วผมจะมากินให้ดูนะครับ ดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง ดูนะครับ ควันขึ้นเลยครับท่านผู้ชม ควันขึ้นเลยนะครับ ร้อนจริงผมเนี่ยร้อนจริงดูควันขึ้นเลยครับ ของก็ใช้ได้นะ จับข้างล่างนี่ร้อนเลย จับแล้วร้อนตอนนี้ยังเดือดอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าต้องรอให้มันหยุดเดือดเลยหรือเปล่า หรือว่าเราสามารถกินได้เลย ฝาร้อนเลยครับ จัดว่าร้อนเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยครับ โอ้โห ฟู่ฟู่ร้อน โอ้โห ร้อนครับ ร้อน เติมน้ำเพิ่มก่อน ไม่งั้นจะข้นข้นไปหน่อย ปิดฝาไว้ดีกว่า ผมว่าน่าจะยากอะ สุกยาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เรามาชิมรสชาติกันนะครับ จัดว่าสุกเลยนะครับผม ผักสุกทั่วถึง ไข่สุกทั่วถึงนะครับ นี่ไข่ที่เราใส่ไปตอนแรกนะครับ สุก สุกเป็นแผ่นๆเลยครับผม สุกเป็นแผ่นเลยนะครับ นี่ครับไข่ โอ้โห เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ชิมน้ำก่อน รสชาติใช้ได้ไหม อืม <laughs> รสชาติอร่อยครับผม เดี๋ยวฝากฝากลูกก่อนเลยรีวิวก่อนนะครับร้อนบอกเลยว่าร้อนมาก และตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่ อืม อร่อยครับ รสชาติมาม่าถือว่าไม่เลวเลยครับผม กึ่งกึ่งมาม่าต้มยำอะครับผม แต่เป็นรสหม่าล่านะครับ อืม คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผม ทุกคนก็อย่าลืมซื้อมาลองทำดูนะครับผม ทำง่ายๆครับ แต่ต้องระวังหน่อยครับ มันค่อนข้างร้อน มันร้อนจริงๆนะครับ ร้อนมากๆเลยครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน